ว่าเอ้า ลุงนั่นต้องมาคอยนอนลืมบ่ บ่มา พากันออกมาเบิ่งอยู่เด้ อ้าว ข้าวแล้ว
ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พบพ้อกับผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับ อยู่หน้าบ้านนะครับ ไปเที่ยวเพิ่งกลับมาครับ เพิ่นลางานเมื่อวาน ลุงแล้วแต่อารมณ์นะครับ พบพ้อกับผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับ เพิ่งกลับมาจากไปเที่ยวทั้งระยองทั้งจันทน์เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาขาดบ่ได้ครับ อาหารหลัก อาหารหลัก เสือสะดุ้งไฟ อันนี้อ่อมเอี้ยนครับ อ่อมปลาไหลนะครับ ขาดบ่ได้ก็คือนี่นะครับ บ่แม่นสปอนเซอร์เลยพี่น้องเอ้ย ปลาหลวมครับ ปลาหลวมนะครับ มา มา มากินข้าวนำกันนะครับ อยู่หน้าบ้านอยู่บ่อนเก่านะครับ บ่อนเก่าแซ่บบักคักพี่น้องเอ้ย คือเก่า คือเก่าพี่น้องเอ้ย ไปเที่ยวมารถขี้ตมอายะ ไอ้นั่นฝนตกนะครับ ไปเลาะเที่ยว เมื่อวานพาลูกไปนะครับ พอกลับมาจากไปเที่ยวก็แล่นเข้าไปส่งลูกอยู่กรุงเทพฯพอดีเลย โอ้ ฝูงบินต่ำพี่น้องเอ้ย <laughs> มา มากินข้าวนำกันนะครับ พี่น้อง สู่ผู้สู่คนนะครับ คิดฮอดคิดถึงเพื่อนเหยเกยฮักนะครับ สู่ผู้สู่คน ทางนครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์นะครับ ร้อยเอ็ด สารคาม ทางอุบลนะครับ ลุงป้าอาเอาทางพุ้นนะพี่น้องเนาะ มา มาพี่น้องเอ้ย อ่อมเอี้ยน อ่อมเอี้ยน อื้อหือ แซ่บบักคักพี่น้องเอ้ย เอา ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอิ้นมากินข้าวเช้านำกันนะครับ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่นะครับ กับผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทีป สวัสดีครับ